แยกเสียงไม่ค่อยดีขนาดนั้น อืม คิดละเล่นอะไรดี ซีซั่นนี้ผมจะเปิดใหม่นะ ผมอยากเล่นแบบตั้งใจคุย Ashe แล้วกัน อยากเล่น อยากเล่น Ashe in-ear ใส่นานผมเจ็บหู full size ใส่ที่ thai ก็ร้อนก็ร้อน ถ้าไม่อยากใส่ in-ear ให้เจ็บหูให้ตามหาจุกหูฟังที่เหมาะกับหูเราครับ เพราะว่าหู เรา
You should come home, Genji.
ขนาดหูแต่ละคนไม่เหมือน กัน
We need your help.
There are others in the world who need saving.
When I was a kid, you said you'd always be there for me.
อะไรคือ sign out ข้างๆอ๋อน่าจะ bug ครับ น่าจะเป็นแชท เดี๋ยวผม refresh ให้
You are old enough to know it's not that simple.
แป๊บ
Five, four, three, two, one. Objective unlocks in thirty seconds.
สองตัวใหม่ที่พี่เข้าคิดว่าจะเป็นจะทำให้ meta พังไหมไม่ โอวัตไม่ได้ทำตัวละครระเบิดระเบ้อมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว อย่างฮาศาสตร์อย่างเงี้ยก็เก่งแค่ประมาณ ประมาณไม่ถึงเดือน เขาก็ nerf แล้วก็ถือว่าดี อืม ถือว่าดีมากๆ พี่ว่าอย่างน้อยอ่ะอย่าฟังพี่แบบนี้นะ คือทีมงานโอวัตเขาจะให้ตัวละครที่เขาเพิ่มเข้ามาเก่งประมาณเดือนหนึ่งแล้วเขาก็ปรับ ให้ตัวละครมันแบบ เข้ากับโอวัตมากขึ้น ไม่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมโอวัต Here go right side.
They're moving the barricade.
โอเค อย่างน้อยก็ trade ได้หนึ่งตอนตรงข้ามมีโซเจนคิริโซเจนคิริฮาซา
This town just ain't big enough.
เนี่ยคิริมีแล้วคิริอัพ Perk They have Kiriko out.
Enemy spotted!
โอ้ไม่ชอบ ไม่ชอบเสียง night mode เลยอะมันดังแบบ ดังจนผมไม่ได้ยินอะไรเลยคือมันมันเขาเรียกว่ามันมันดังมันดังคือได้ยินทุกอย่าง แต่แบบมันดังเกินไปอะ dynamic มันไม่มีเลย Studio Reference ก็ข้อเสียก็คือ อ่า เบาไปนิดนึง แต่เสียง dynamic สูง ฮาศาสตร์ใช้แล้ว คิริใช้ยังเมื่อกี้คิริยังไม่ใช้ เขามีเจิ้น
They've taken possession of the robot. Barricades moving along. Eyes on a target.
Eyes on the target.
Enemy spotted. My ultimate is ready. She's gonna blow. There's one here.
เรามีผักแล้วฮาศาสตร์เขาน่าจะเล่นยากประมาณนั้น โอ้ยบ๊อบสวยจัด อุ้ย คุณอุบลทำอะไรครับ อุ้ยคุณอุบล แล้วคลิปแบกแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยคุณอุบลได้อีกหนึ่งนะเนี่ย โอ้ยเสียดาย
The barricade must stay in motion.
Eyes on a target.
Protect the robot.
นี่ตายซะแม่ง อุ้ยอุ้ยมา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  เอ้ย ขอร้องล่ะ แชทไม่ขึ้นหน้าจอมันบั๊กครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยแก้จบเกมกัน ขออภัยในความไม่สะดวกครับ
Nano boost administered.
The lead is almost ours. We must stop that.
Watch out, I'm on fire. Moving the barricade. Forward spawn activated.
โอ้แต่ชิปโคตรไกลอะชอบมากเลย ดีกว่าไอ้ Perk ยิงคลิกซ้ายรัวต้องเยอะ สวย
The robot is coming with us. Let's go.
แอนเรียก perk เลือก perk อะไรบ้างขวาซ้ายครับ เลือกขวาซ้าย
Bob, do something!
ไอ้เนี่ยหัวแตกไปดิ เลือกเลือกผลักไกลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซูมยิงสองนัดอ่าได้ damage พิเศษกับ reload กระสุนสองนัดครับผม เพราะว่าตอนนี้มันเป็น hazard ตัวมันไม่มีโล่อยู่แล้วเรายิงสองนัดติดได้แล้วสบายๆ
I'm hurt over here.
โอ้ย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  ไม่น่ามาช่วยอาณาเลยแม่ง โอเคเพื่อนเราอัพนาโนสอง hazard ผมยังไม่ดู perk เลยไม่รู้ว่าเขาอัพอะไร โซเจนอัพเนี่ยโซเจนฝั่งตรงข้ามอัพกระสุนเยอะขึ้นสิบห้ากับสไลด์สองเพราะว่าเขาโดนดูฟิกเกนจิล้วงเขาก็เลยอัพ เทเซอร์อัพพอบอมใหญ่ขึ้นเซนยังไม่มีอ๋อเซนเพิ่งเปลี่ยนตัวมาโอเค ฝั่งตรงข้ามมี perk นาโนสองตัวเพราะนั้นเอ่อ ล้วงอาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึง อุ้ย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 ทำไรอ่ะขอร้องล่ะ วันนี้กินอิ่มนอนหลับนะครับ เอ้ย
Let's get back in the saddle.
<laughs>
Escorting the robot. There's one here.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Oh, come on, we let them take the robot. Enemy spotted. Don't fret. I see you.
This ends now. Bob, do something! I know you take me back. Enemy here! Help me! They got us outnumbered! One here! I'm on. Enemy here! Took control of the robot. Move out. I want you. Just what I need. Dynamite out! Over here!
นี่ไงหัวแตกแลกกันไป วายวายวายแขนแขน โอ้ย ขอร้องละ จังหวะชีวิตเลยเมื่อกี้ถ้าฆ่าถ้าฆ่าโซเจนได้ก็คือไฟไฟเมื่อกี้ได้เปรียบเลย เอา อืมเกือบตาย จี จี ครับแพ้ละ อยู่เซนเดินขึ้นไปตาย บ้าไม่เป็นไรครับสตาร์นี้เล่นเล่นดีอยู่สตาร์นี้เล่นดี